ยกอุไรวันให้เป็นคู่แต่งงานกับข้าซะ
ไอ้เงาหัวขาดข้าตอบสารไปแล้วไงข้าไม่มีวันที่ยก พระหลานหลวงอุไรวันให้กับเจ้าแน่
ไม่ยกให้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ยกให้ กูจะใช้กำลังแย่งชิง
ช่วยด้วย แม่ทัพขวัญเมือง ราชบุตร นี่ถ้าหากว่า เจ้ามาช้า ชีวิตของข้านั้นคงจะหาไม่ เป็นไงบ้างลูก
พระบิดา ดีนะว่าเจ้าขวัญเมืองนั้นช่วยชีวิตของพระบิดาเอาไว้ การในครั้งนี้ก็หม่อมกลับมา กระหม่อมขอทูลลาเข้าพักซะก่อน
อ้าวยังไม่ทันจะคุยอะไรเลยขอลาทูลพักเลยเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ตามสบายลูกรักเตรียมเนื้อเตรียมตัวแต่งงานให้ดี
แต่งงานด้วยหรือพระเจ้าค่ะ
ก็ต้องแต่งงานเขาพระหลานหลวงอุไรวันไง
ดีใจ ดีใจดีใจพระเจ้าค่ะ
อ้าว ประพาสป่าเป็นไข้ป่าไปแล้วมั้งเนี่ย
ฉันขอทูลลาด้วยพะยะค่ะ
ช้าก่อน นั่งลง ตอนที่ราชบุตรของข้านั้น จะขอลาเสด็จประพาสป่า ข้าได้ ตั้งกฎสำคัญเอาไว้3 ข้อด้วยกัน ในเมื่อจะกลับมาพร้อมราชบุตรของข้าณตอนนี้ข้าอยากจะรู้ อยากจะถามเจ้า กฎที่ข้าตั้งเอาไว้3 ข้อนั้นมีอะไรบ้าง
ข้อที่หนึ่ง องค์ราชบุตร ห้ามเลือดตกยางออก
ข้อที่2
ไปสองห้ามกลับสาม
ข้อที่3
ไปได้แค่3 เดือนห้ามเกินจากนั้นพะยะค่ะ
ห้ามเกินจากนั้นแม้แต่วันเดียว
ใช่พะยะค่ะ
แต่นี่ เกินมาพอสมควรแล้วจะรู้ตัวหรือไม่ แต่เอาเถิด เจ้าเป็นอาหารคู่พระทัยของข้า ผิดนิดผิดหน่อย ข้าให้อภัยเจ้าได้ เอาละ แม่ทัพขวัญเมือง เมื่อครู่นี้ ข้าเห็นองค์พระราชบุตรของข้าแล้ว ดูเหมือนว่า องค์พระราชบุตรของข้านรังสรรค์นั้น คงจะมีอะไรภายในใจ คงยังไม่กล้าบอกต่อข้า เพราะฉะนั้นเป็นลูกผู้ชายด้วยกันเนี่ยแค่มองตาเนี่ยมันก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้น เจ้าเป็นอาหารคู่พระทัย
ฝ่าบาทไม่มีอะไรจริงๆนะพะยะค่ะ
<laughs> แม่ทัพขวัญเมือง คุยกันสองคน ข้ารู้นะว่าเจ้านั้น ก็มีใจรักพระหลานหลวงอุไรวันอยู่เช่นกันนี่ถ้าหากว่าองค์พระราชบุตรของข้าไม่ยอมแต่งงานกับพระหลานหลวงอุไรวัน ไม่แน่นะ เจ้า อาจจะได้เป็นเจ้าบ่าวแทนองค์พระราชบุตรณรังสรรค์ก็เป็นได้ ขอเพียงให้เจ้านั้น ได้บอกความจริงให้ข้ารู้เถิดว่าในระหว่างที่ออกประพาสป่า3 เดือนกว่าๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
พระองค์ตัดมาจริงหรือเปล่าพะยะค่ะ
ข้าเป็นกษัตริย์ตัดแล้วย่อมคืนคำไม่ได้
ปัญหา ที่พระองค์ท่านนารังสรรค์ เสด็จกลับสู่แผ่นดินราช้า ด้วยเพราะว่า องค์ราชบุตรนารังสรรค์ ในระหว่างประพาสป่า ได้พบหญิงหนึ่งนามว่าลำพึง เป็นคนบ้านเดียวกับหม่อมฉัน เกิดความรักใคร่ได้เสีย ก็จึงทำให้ เสด็จมาล่าช้าพะยะค่ะ
ที่เจ้าเล่าให้ข้าฟังมานี้เป็นความจริงใช่ไหมแม่ทัพขวัญเมือง
พระองค์พูดจริงหม่อมฉันก็พูดจริงพะยะค่ะ
<laughs> ย้ำอีกทีสิผู้หญิง ที่ลูกข้าปรารถนาชื่ออะไรนะ
ชื่อลำพึงพะยะค่ะ
อยู่ที่หมู่บ้าน
วังน้ำพึ่งพะยะค่ะ บ้านหม่อมฉันเองหม่อมฉันรู้จักดีเติบโตมาด้วยกัน
เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า
ใช่พะยะค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วขอบใจเจ้ามาก ที่เปิดเผยความจริงให้ข้าได้รับรู้ แม่ทัพขวัญเมือง เจ้า รับดาบของข้าไปเถิด แล้วฟังคำสั่งของข้าให้ดี ขอให้เจ้าเดินทางกลับหมู่บ้านวังน้ำพึ่ง ตัดหัวอีลำพึงมา ถ้ามึงตัดหัวมันไม่ได้กูจะตัดหัวมึงจำไว้
ฝ่าบาท
เมื่อสิ้นเสียง ของจอมกษัตริย์ ภายในอก อึดอัด มานั่งขัดขัด เขินเขิน ต้องเป็นคนชั่ว เลวชาติ เป็นเพชร ชาฆาต รับเชิญ